นี่คือ Camry เครื่อง สองพัน ตัว G เลยนะโว้ย เบาะเนี่ยเป็นหนังเดิมๆ จากป้ายแดงโรงงานไม่ผ่านการพ่นอะไรทั้งสิ้น ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาท แล้วแถมฟรีดาวน์ สวัสดีครับ ผมดอนครับจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ นี่คือ Camry เครื่อง สองพัน ตัว G เลยนะโว้ย สองจุดศูนย์ G ปี สองพันแปด ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาท แล้วแถมฟรีดาวน์นะ เรามาดูสภาพกันเลย ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ย ซี่ๆเนี่ยอยู่ครบ ไม่มีแตกหักโครเมียมเงาวิ้ง ไฟหน้าอีกด้านนึงก็ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟสปอตไลท์ทั้งคู่เนี่ยใสกิ้งเลยนะ พลาสติกครอบๆสีดำเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ มาดูกันต่อ ล้อแม็กสเปคเดิมๆ ทรงโป่ง คิ้วนะฮะ ทั้งยังอยู่ทั้งสองชิ้น แล้วก็ตรงนี้ไม่มีแตกลายงา ไม่มีแตกหักเลย สภาพกระจกมาดูกันต่อ ด้านหลังก็สภาพดี รถคันนี้นิ่ม ผมลองขับเองเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ไฟท้ายใหม่กิฟไม่ได้หมายถึงว่าไฟท้ายสภาพดีอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงไฟท้ายเนี่ยได้เป็นไฟท้ายตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกใส่กิ้งทั้งคู่ ไฟทับทิมตรงกันชนท้ายนะฮะ สภาพยังดีอยู่ ไม่มีคล้ำ ไม่มีซีดเลยนะ โอเค แล้วก็โลโก้ สองจุดศูนย์ G อยู่ โลโก้ Camry Toyota อยู่ครบ เดี๋ยวผมขอเปิดตูดให้คุณดูหน่อย รอสักครู่ มาดูรอยอาร์คกัน นี่ รอยอาร์คสภาพดี ไม่มี ไม่มีชนท้ายนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีชนท้ายเลย นี่นี่นี่ ตรงนี้เน้นจัดๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้สภาพดีดำเมี่ยม แล้วก็ไม่มีถลอกปอกเปิก เกิดจากเวลายกกระเป๋าแล้วก็ลากนะฮะ แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดมาก มาดู ไม้ ไม้ยังอยู่นะ ไม้ยังอยู่ ไม่มีชื้น ไม่มีแตก ไม่มีหักเลย แล้วก็ที่หมุนก็ยังอยู่ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ยางอะไหล่ยังอยู่ แล้วก็รอยอาร์คตรงนี้สวยมาก ดูดิ ว้าว สวยจริงๆเลย แล้วก็นี่นะครับ ที่ล็อกยางอะไหล่อะไรอยู่ครบหมดเลยนะ อันนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ โอ้โห ตรงนี้ก็มีนะท็อป ดูดิ แม่แรงโคตรเอี่ยมเลยว่ะ คันนี้แม่งสุดยอดไปเลยว่ะ ท็อปเอางี้เอาซีวิกมาแลก ขาดตัว ไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่มเงินให้พี่ ไม่เป็นไร เราเป็นน้องพี่นะเว้ย ไม่ต้องเพิ่มเงิน โอเคไหม มันแคมรี่ของเราซีวิกอ่ะ ทุกคนดูน้องผมดิ อะไรนะ ชอบฮอนด้า อ๋อ เออ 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 ยังพอฟังขึ้น ขาดตัวเลยนะ ไม่ต้องเพิ่มเงินให้พี่ แสนสองแสนพี่ไม่เอา โอเคเนาะ จบนะฮะ ถ้าเขาชอบงั้น มาดูทรงดีมากนะฮะ ทรงดีมาก ทรงดีมาก อยู่ครบนะ แล้วก็เหมือนเดิมที่สำคัญตรงนี้ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ มีแค่ฟิล์มเนี่ยที่ติดมาจากเจ้าของรถที่ผมไม่ติดให้นะครับ เพราะว่ามีติดมาแล้วแล้วก็สภาพยังดีอยู่ ปกติผมจะติดฟิล์มใหม่ให้นะครับ โอเค เรามาดูสภาพข้างในกัน แล้วก็มีกุญแจนะที่ผมต้องไปเปลี่ยนฐานให้นะครับ แต่ว่ากุญแจสภาพใช้ได้เลย โอเค มาดูตรงนี้กัน เอ่ เบาะเนี่ยเป็นหนังเดิมๆจากป้ายแดงโรงงานไม่ผ่านการพ่นอะไรทั้งสิ้นสภาพเนี่ยมีตรงนี้นิดนึงลายงานะฮะตามอายุเขานอกนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีขาด อ่า โอ้โหมัน ทำไมมันทำไมรอบนี้รถมันใหม่จังวะ อันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มีแตกหัก สะอาดหมดเลยผมอยากจะชมพี่หนุ่ยฝ่ายช่างว่าคุณทำรถได้ถึงมากทำรถได้สะอาดมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้สภาพดีหมดนะครับไม้ไม่แตกชำดีดีตรงนี้เกิดจากการใช้งานบ่อยจากทำอย่างเงี้ย นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะจะต้องลอกอยู่แล้วแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้เก็บตรงนี้ให้คุณบอกเดี๋ยวผมจะจัดการเก็บงานให้นะครับไม่ทะลุแล้วก็ไฟยังติดอยู่ตามที่คุณเห็นเลยแล้วก็มาดูนี่พี่ไม่รู้ว่าต๊อบเคยได้ยินเปล่าทุกคนจะกังวลมากเวลาคอนโซลหน้าของ Camry หรือหลายๆคันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมันเคยเห็นรถที่แบบว่ามีรอยเล็บตรงนี้ป่ะอันนั้นมันเกิดจากตรงนี้หมดอายุแต่นี่คุณดูดิคุณได้ใหม่เอี่ยมเลยอะสภาพดีโคตรๆอะเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าบางคันพี่ได้มาพี่ต้องยกเปลี่ยนให้ลูกค้านะอันนี้ไม่ต้องหรือบางคันเนี่ยเราก็ขายทั้งๆที่สภาพแบบว่ากลางๆอ่ะเราไม่เคยเจอสภาพแย่เคยเจอแย่ก็ต้องเสียเงินเปลี่ยนให้นะครับเพราะเขาก็รับกันไม่ได้ลำโพงไม่ทะลุไม่ทะลุแล้วก็ช่องแอร์ลายไม้เนี่ยอยู่ครบหมดเลยแล้วคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับทุกคนไม่ติดแก๊สแล้วก็นี่ สะอาดโคตรเลยว่ะนะ แล้วก็ เอ่อ ไฟติดหมด เฮ้ย คุณครับถ้าคุณเป็นเจ้าของเก่ารถคันนี้เนี่ย ผมผมอยากจะชมคุณมากว่า คุณใช้รถได้ดีนะท็อปดูดิ ทุกอย่างยังอยู่ครบหมด ข้างในปกติจะต้องหมดอายุแล้วนี่ยังไม่หมดอ่ะแสดงว่าเขารถคันนี้แทบจะอยู่ในร่มอย่างเดียวเลยมาดูพวงมาลัยกันต่อพวงมาลัยรอบๆเนี่ยดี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 จะมีแค่ตรงเนี้ยนะที่เกิดจากเหงื่อใครเนี่ยเวลาจับอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบว่ากัดกัดไปจนเห็นสีดำนะครับนอกนั้นดูเอี่ยมมากเอี่ยมมาก นะแล้วก็โซนตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ ไปกันต่อ แผงประตูด้านนี้โคตรบ้าแทบไม่มีตำหนิเลยของเดิมๆจากป้ายแดงรถคันนี้เนี่ยผมไม่เห็นหน้าลูกค้านะครับแต่รถสะอาดมากอันนี้ที่เขี่ยบุหรี่สมัยก่อนนะครับตอนนี้น่าจะน้อยคนแล้วที่จะดูดบุหรี่มีแต่ดูดพอร์ตนะแล้วก็อาจจะดูดบุหรี่แต่ดูดข้างนอกหรือบางคนเขาก็ไม่ทิ้งในนี้เขาก็เขี่ยเขี่ยออกนอกรถ แล้วก็นี้โอ้โหสภาพดี ไม่มีแตกหัก แล้วก็ นี่ท็อปส่องไปให้เห็นพอดีไม่มีห้อยนะท้ายไม่มีห้อยเลย นะครับไม่มีห้อย แล้วก็ นี่เบาะหลังนี่แทบจะไม่มีคนเคยนั่งเลยสะอาดมากแล้วผมจะเทสให้ดู โอ้ ช่องแอร์ก็ ช่องแอร์เนี่ยมีตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องปรับให้มัน มันปกติอะนะตรงนี้มันงอขึ้นไม่ได้นะครับโอเค ไม่มีห้อย เบาะไฟฟ้าใช้ได้หมด โอเค โอเค ไฟใช้ได้หมดเลย ใส่กิ้ง แล้วก็ตรงนี้ล่ะ เป็นยังไง ใส่แก้วน้ำได้ ไม่มีคราบชาขังไว้เลยนะครับ แสดงว่าไม่ได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ตอบรู้ไหมเขาไว้ใช้อะไร เขาให้ไว้ทำอย่างนี้ เหมือนหยิบของข้างหลังไง หรือแบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ใช่อาชีพหลักเป็นอาชีพเสริม อาจจะใส่หมูเห็ดเป็ดไก่ผักไม่เยอะใช่ปะในนี้มันจะเปิดให้แอร์เข้าไปได้ เพื่อให้สิ่งของสดของคุณเนี่ยไม่เน่าเสียนะครับ หรือคุณอาจจะพกอยากต้องการจะหยิบของอะไรเนี่ย คุณก็หยิบได้จากข้างหลังเลย แต่ในกรณีที่ใครติดแก๊สเนี่ยมันจะติดถังแก๊ส ถ้าไม่ได้ติดโดนัทนะนะครับ ผมเห็นว่าหลายคัน โอเค ยังไม่มีแตกหัก น่าเอาขับกลับบ้านไปเล่นจริงๆ โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวผมลืม รอยอาร์ค สวยมาก ทุกคน สวยแม้กระทั่งข้างล่างคมมาก อากาศแม่งร้อนสุดๆเลยนะ ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะฉ่ำใจกับการเล่นน้ำ สวยมาก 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 แล้วก็ยินดีให้บริษัทตรวจรถเนี่ยมาตรวจนะครับ ใครมีบริษัทที่คุณชอบเนี่ย คุณก็เอาเขามา มาตรวจได้นะครับ ไม่มีปัญหา ปึ๊บ โอเค มาดูด้านนู้นกันพร้อม ดูเบาะด้านนี้ พร้อม พร้อม เสร็จสับ รอยอาร์ก็แจ่มมากนะครับ สวย สวยครับ ไม่อยากให้ดูเลย เหมือนผมกำลังโกหกพวกคุณอยู่อะแต่รถคันนี้รับรองดีจริง แต่ว่าผมไม่อยากให้คุณดูเป็นแค่รอยตรงนี้ มันต้องดูตะเข็บข้างในให้เป็นด้วยนะ นี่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  นี่ต้องดูตรงนี้ให้เป็น จุดหลักๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันทำได้ แต่ตรงนี้ทำไม่ได้ ข้างล่างเนี่ย ไม่เชื่อคุณมาเปิดดู มัน มันต้องแบบ มันต้องแบบนี้เลย ไม่เป็นไร ก็ถ้าใคร ถ้าใครอยากดูเนี่ย คุณมา คุณมาดูที่เต็นท์ได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คุณดู แล้วก็สำหรับใครที่มีแผนที่จะซื้อรถ แต่ยังไม่ซื้อวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคุณก็สามารถมาเดินเล่นได้ คิดซะว่าเรามาดูร้าน ร้านโมเดลมาดูอาร์ตทอยมาดูเสื้อวงใช่ปะแล้วเราจะมีเสื้อวงปะแบงค์ดีพนัท Live in Bangkok เป็นรูปผมยืนอย่างเงี้ยอยู่ อย่างเงี้ยเทได้ไหมเอารูปทุกคนในเต็นท์ได้ไหมเสื้อวงนะครับ ตัวละหมื่นนะครับ แต่ว่าต๊อปพี่เชื่อว่าเสื้อเราที่เราทำราคาแม่งจะพุ่งเป็นสองแสนกว่า เพราะว่ามันคือมันเป็นตำนานแล้วไงเข้าใจปะมันเป็นตำนานเพราะเราไปแม่งทั่วทิศสามจังหวัดแล้วก็ไปส่งรถ คือเรามีเสื้อวงที่ไม่ได้ขายเนี่ย เสื้อไปส่งรถสามจังหวัด มีใครอยากได้ไหมยกมือได้นะครับ ตัวละหมื่นพอ คอมเมนต์เลยใครอยากได้เสื้อวงที่ผ่านการไปส่งทางภาคใต้มา เสื้อไม่ใช่เสื้อวงเขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะเสื้อเต็นท์ที่ผ่านการไปภาคใต้ ไปส่งรถที่ไม่ใช่สามจังหวัด อะไรนะที่ที่พี่ที่พี่ชอบไป พี่จำจังหวัดไม่ได้แถวภาคใต้ ที่คนชอบบอกว่าเขามีทะเลอ่ะมันมีจังหวัดหนึ่งที่เขาพูดในหนังบอกว่าเฮ้ยจังหวัดนี้ไม่มีทะเลนะ แต่คือผมบอกเลยสามจังหวัดที่ถ้าคุณได้ไปเนี่ยนะครับ สุดยอดอาหารอร่อย แล้วอีกอย่างต๊อบเพิ่งบอกผมผมมาว่าได้ข่าวว่าของถูก ใช่ไหมต๊อบแต่อาหารอร่อยจริงโดยเฉพาะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกกันว่าไปกินน้ำชาโอ้โหแม่งโคตรต๊อบมันสุดยอด คือเข้าใจว่ามันมีให้เลือกหลายอย่างเด็ดมากนะครับ ก็อย่างที่บอกเราไปส่งทั่วทุกประเทศสามจังหวัดเราก็ไปมาแล้วนะครับ แล้วก็ภาคเหนือบนเขาบนดอยเราก็ไปหมดนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้รถเนี่ย คุณดูผมเสร็จคุณจะมาเลยก็ได้ แต่ผมอยากแนะนำให้ไม่อยากให้ไปส่งเองไม่อยากให้ผมไปส่งเองผมอยากให้คุณเดินทางลงมา เพื่อลองขับขึ้นไปเอง แต่ถ้าคุณอยากให้รถสไลด์ไปส่ง ผมก็ยินดีนะครับ แต่สุดท้ายยังไงก็อยากให้คุณแบบว่า ลงมาลงมาดูกันดูมาเจอลงมาศึกษาว่าเฮ้ยเต็นท์อยู่ตรงนี้จริงๆรถเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะครับ โอเคมาดูรอยอาร์คกันต่อ สวยสวยสวย ตรงนี้มันจะมีจุดบอดนะแคมรี่เนี่ยเผื่อคุณซื้อรถแถวแถวนู้นนะนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ต้องแกะพวกนี้ดูนะฮะประมาณนี้ สวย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  ตรงเนี้ยไม่สำคัญมันสำคัญที่พวกนี้ เพราะว่าถ้าชนแล้วกระทบถึงพวกนี้ใช่ปะแสดงว่าโคตรหนัก โคตรหนักอะแต่ก็ไม่ยืนยันว่ารถจะขับไม่ดีนะครับ ก็ถ้าคุณพอใจกับราคาคุณเจอที่ไหนนะครับ คุณก็ลองดูถ้าถ้าราคาถูกแล้วขับดีเขาทำได้ดีเหมือนเดิม เอาไปเลย ถ้าคุณเอาไปใช้ไม่ได้เอาไปขายต่อนะ โอเค นี่คือสภาพเครื่อง สองจุดศูนย์ จี ที่ฝาสวยโคตร ฝาสวยโคตร ตรงนี้ไม่มีกระทบ โอเคนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ มาพูดเรื่องราคากันสำหรับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น สองสามเจ็ด ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวด หกสิบ งวด แล้วแต่คุณจะเอา ถ้าอยากได้ แปดสิบสี่ มาคุยกันก่อนนะ แล้วก็ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เครดิตกลางๆเนี่ยอยากรู้ว่าฟรีดาวน์ไหมเครดิตกลางๆเนี่ยล่าช้าภายในเดือนเดือนสองเดือนเนี่ยแต่ต้องอยู่ภายในเดือนเนี่ยยังอะลุ่มอล่วยให้ได้ หรือว่า บางคนอาจจะบอกว่าอุตส่าห์เตรียมเงินมาแล้วเนี่ย ห้าพัน หกพัน ดาวได้ไหมดาวได้ สองพัน ก็ดาวได้สำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ราคา สองแสน กว่าบาทนะสองต้นๆ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับก็สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์ก็ ติดตามคลิปไว้นะครับ ไม่แน่หลังสงกรานต์อาจจะมีเสื้อแจก นะครับเซอร์ไพรส์หรืออาจจะมีอะไรแจกนะแต่ที่แน่ๆ ถ้าคุณซื้อรถภายในเดือนนี้เนี่ย เรามีอะไรแจกนะต๊อปไม่บอก น้องผมไม่บอกผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะก็วันนี้เดี๋ยวเจอกันแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ เสพข่าวอย่างมีสติ อย่าไป ดูแล้ว ไม่คิดตามคิดตามก่อนนะแล้วก็ใครค้างค่างวดรถไว้ ไปส่งเผื่อในอนาคตจะได้กู้เงินซื้อบ้านทำธุรกิจได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาฟังผมบ่นเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ